แบบนี้เลย ชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้เลย โอ้โห นี่เลย ไข่แดง ว้าว มาพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ครับ ได้ก๋วยจั๊บครับพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนอกบ้าน ก๋วยจั๊บญวนนะครับผม มีไก่ เป็นก๋วยจั๊บรวมนะครับ เก้งน้อยสั่งแบบรวมมา ใส่พริกจุกๆ ไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ มากินข้าวนอกบ้าน ป๊าดโธ่ สิแซ่บบ่น้อ หาก็เคยมากินแบบเป็นร้านแบบนี้นะครับ ปกตินี่บ่เคยมานั่งกินในร้านแบบนี้เลย อันนี้เป็นครั้งแรกของเก้งน้อยครับ ที่ได้มากิน มีไข่ด้วย มีเลือด มีหมู แบบนี้เลย ชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้เลย โอ้โห
ปกติกินแต่ของพี่สะใภ้
<laughs> ของพี่หมวยนะครับผม นี่ ได้ตีนไก่มาสองตีนเลยนะครับทุกคน ลองกินเส้นมันก่อนครับ อร่อยอ่ะ อร่อย อู้ บ่ธรรมดา หาก็จะได้มากินอยู่ในร้านเทื่อแรกครับ แซ่บเสย ปรุงเองพร้อมไหม ว้าว ป๊าด หอมกระเทียมเจียว บ่แม่นกระเทียมเจียว หอมเจียวพี่น้อง <laughs> จั่งแม่นเนาะ นี่เลย ไข่แดง เลือด จังหวะนี้บ่สนความร้อนแล้ว ดูดิ ซี้นหมูครับ โอ้ ตีนไก่ทุกคน อุ้ย
เปื่อยมาก
เปื่อยๆ เลยครับ ตีนไก่ เปื่อย ป๊าด